ปลูกฟักทองไว้เนี่ย สองต้นเพื่อนๆ สอง <laughs> ในถุงเดียวกันนี่สอง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ป้าคิดว่ามันไม่น่าจะทันน่ะ เพราะว่ามันไม่โต ที่มันไม่โตเพราะว่าป้าไม่ได้ถอนหญ้าให้มัน ป้ากลับเมืองไทย นี่อีกต้นหนึ่ง มันมีดอกแบบเนี้ย แต่ไม่รู้อันไหนดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย ทันก็ทัน ตอนแรกที่ปลูกฟักทองไม่ใช่อะไรนะ จะให้คุมหญ้าบริเวณนี้ ปรากฏว่า หญ้ามันคุมฟักทอง ไม่ใช่ฟักทองคุมหญ้าแล้วเพื่อนๆ เนี่ยดูสิ อันนี้ป้าเพิ่งถอนออกมาตอนที่ป้ามาเนี่ยนะ กลุ้มใจกับหญ้าเหลือเกิน ป้าไม่รู้จะแก้มันได้ยังไง เนี่ย โอ้ ไม่ได้ใส่ถุงมือ มันคัน บางทีมันเป็นต้นตำแยอะที่ต้นเล็กๆอ่ะ พอเราไปจับแล้วมันก็จะคัน